สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับปายอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง TheFoo ตอนนี้เบบีหลับอยู่นะ น้องดาราเพิ่งเข้านอนเป็นแนปกลางวันครั้งที่2นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดกล่องพัสดุกันจาก Lazada ค่ะ ช่วงเที่ยงคุณพ่อเอาน้องเข้านอนนะคะ หลับปุ๋ยเลย มาเปิดกล่องกัน กล่องเบิ่มเลย ของมาส่งแล้วค่ะ อันนี้เป็นเก้าอี้โยกเยกนะคะ คุณพ่อเขาสั่งมาให้ เดี๋ยว รอให้เบบีหลับแนปกลางวันก่อนเนาะ แล้วค่อยมาติดตั้งกันนะคะ เดี๋ยวให้คุณพ่อช่วย ข้างนอกฝนตกแดดออกนะคะ <laughs> กล่องค่อนข้างสภาพดีนะ ไปเคยเห็นรีวิวนะคะ เขา แพ็กเกจอะไม่ค่อยดี คือกล่องยับหมดเลยนะ แต่ว่าข้างในมันโอเคนะคะ ที่เขารีวิวมา มาดูของเรา กล่องเราโอเคนะ แต่ว่าข้างในนี่ไม่รู้จะยังไง ข้างในสภาพค่อนข้างดีนะคะ ไปเลือกสั่งเป็นสีเทา
แต่เขาไม่ได้ส่งสีเทามาให้
อ้าว เขาไม่ได้ส่งสีเทาเหรอ
ดูดิ
โอ้ หรือว่าอันนี้คือสีเทา
ไม่ใช่
ที่เขาหมายถึง
สีเทาที่เราสั่งนะคือทั้งเบาะแล้วก็ทั้งเก้าอี้อะสีเทาหมดเลย
ก็แปลว่าเขาส่งผิด เอาเลย <laughs> ไม่อยากคืนละเสียเวลา ก็ของ Lazada นะคะ เขาสามารถส่งคืนได้นะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงปกนะคะ ก็คือ คืนแบบไม่เสียค่าส่งอะค่ะ หรือว่าจะยกเลิกไปเลยก็ได้ส่งของแล้วก็คืนเงินเนาะ ถ้าเราไม่ชอบ อันนี้เดี๋ยวให้ คุณพ่อนะคะ เดี๋ยวให้สามีประกอบให้ แล้วก็ดูว่ามันจะ work ไหม <laughs> แหม แต่ว่าส่งมาครั้งแรกนี่ก็สีผิดเลยนะ แต่ก็หยวนๆได้นะคะ ไม่อยากส่งคืนละเสียเวลา หุย เมื่อกี้เข้าไปดูเบบีแป๊บเดียวนะคะ ออกมา พ่อบ้านประกอบเสร็จแล้ว เมื่อกี้ลองนั่งดู สบายอยู่นะ จะออกแนวประมาณนี้นะคะ นุ่มๆเลย เดี๋ยวลองนั่งแล้วจะไปเอาเบบีมานั่งด้วยเนาะ ถ้าเกิดว่าเด็กเขาได้นั่งม้าโยกแบบนี้ค่ะ เขาจะทำให้หลับง่ายด้วย ตรงนี้มันก็จะดีตรงที่ไม่มีพนักพิงนะคะ เพราะว่าบางตัวที่เขามีพนักพิงอะเวลาที่เรา ให้นมลูกอย่างเงี้ยเขาจะติดแขนนะ มันจะต้องเป็นเก้าอี้ตัวที่ใหญ่มากจริงๆนะคะ ถึงจะสามารถให้นมได้สบายเนาะ แต่ว่าไอเนี้ยไปรู้สึกว่าดีไซน์มันโอเคอะไม่มีพนักพิงเลยทำให้เวลาเราให้นมก็จะให้อย่างนี้ แล้วก็โยกไปโยกมาได้นะคะ ตัวละ 1,900 นะ แล้วแต่นะคะ ถ้าใครมีโค้ดส่วนลดเยอะก็อาจจะราคาถูก ส่วนค่าส่งก็ประมาณ 200 รวมๆประมาณ 2,000 นิดๆ ถ้าใครชอบก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยเนาะ คลิปนี้คุณแม่พาเบบีมาป้ายยานะคะ เดี๋ยวรอน้องตื่นจะพาเบบีมาทดสอบมาทดลองนั่งกันค่ะ มาแล้ว น้องเพิ่งตื่นนะคะ ยังสลึมสลืออยู่เลย เหมือนจะหลับต่อด้วยค่ะ ก็คือเก้าอี้ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะโยกนะ เราจะต้องไม่เหยียดขาไปที่เก้าอี้ตัวเล็กนะคะ ก็คือหย่อนขาลงไปเลย แต่ว่าถ้าอยากนอนยาวๆสบายๆ ค่อยยกขาขึ้นมานะคะ สรุปว่าเบบีหลับต่อนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้พวกเราจะต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้คุณแม่และเบบีด้วยนะ เดี๋ยวไว้เจอกับพวกเราใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายทุกคน